ลูกศิษย์เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะวิเชียรนางาม ก็ยังดูแลกันอยู่ ถึงจะเป็นคนพิการแต่เขาก็สู้ชีวิตดูวันนี้โยกรถอย่างเงี้ย มาหาแม่ผอโยกขึ้นไปได้ไหมลูก เออ มาแม่เข็นเออ โอ้เก่งแท้นี่โยกมาอย่างเงี้ยสามสิบกิโลนะคะสามสิบกิโลเลย เกือบทั้งวันน่ะ โยกมาหาแม่เพื่อจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องโทรศัพท์หล่นหลุดมือ นะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ดูแลให้ทั้งหมดนะลูกนะ นี่นี่คือความเป็นศิษย์เป็นครูไม่มีอะไรมาบดบังแม้กระทั่งม่านบางๆนะ ขอให้สู้แม่ชอบคนสู้ชีวิตถ้าสู้เราก็จะสู้ไปด้วยกันตลอดชีวิตถ้าแม่ตายก่อนก็มาเอ่อส่งแม่ขึ้นเมรุ ถ้าใครตายก่อนก็เผากันแค่นั้นเองชีวิต ก็ในความเป็นชีวิตก็ให้รักกันเห็นไหมนี่ลูกเห็นไหม แม่รักรุ่นพี่เธอมาขนาดไหน นี่ นี่ ดูความมานะอดทนสิ โยกรถโยกโยกรถสามสิบกิโลมาหาแม่นี่เก่งไหมนี่โยกอย่างเงี้ย เก่งมากนี่ต้องเห็นความเก่งของรุ่นพี่ นี่รุ่นพี่นะคะนี่เรียนจบที่นี่ นี่ นะลูก อืม นี่โอ้โยกแล้วมัน มันเร็วไหมลูกเวลาโยกเต็มความสามารถหรือเท่านี้
เร็วอยู่ครับ
โอ้
ได้ประมาณยี่สิบนาที
โอ้ยล้อมีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนาคนครับ
เออแม่เข้าใจแม่
ล่างแล้วก็
แม่เข้าใจแม่เข้าใจชีวิตทั้งนั้น เข้าใจชีวิตทั้งนั้นชีวิตคือการต่อสู้ จาก เนี่ยคือหนึ่งสมองกับสองมือจริงๆเลยใช้ความสามารถในการที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะสูตรเร่งรัดห้าหกเดือนนะคะตอนนั้น แม่ก็ดูแลให้เต็มความสามารถนี่คือใจขนาดไหนสามสิบกิโลโยกรถคันนี้มาหาแม่วันนี้ แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดนั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะลูกนั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่แม่ไม่ทิ้งเธอนะคะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งนั้นไม่ทิ้งกันแล้วทุกคนจะต้อง ก้าวไปข้างหน้าให้ได้ นั่นคือชีวิต นะคะกินข้าวหรือยังนี่ลูกกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง แม่เออ นะครูข้าวฟ่างมาแล้ว โอ้ได้เสื้อเสื้อโรงเรียนมามามาโยกกลับไปอยู่กับแม่วันนี้